รายได้ 20,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ กับ Ford 2.0 XLT นะครับ ตัว Next Gen หน้าใหม่ ไฟกระพริบเลยฮะ มาดูใกล้ๆนะครับ คันนี้ด้านหน้าเดิมๆ กระจังหน้าเดิมไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับ พร้อมกับ Daytime แบบ C Cam ด้วย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานบันไดข้าง ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสวยๆเลยนะครับ พิเศษเลยนะฮะ เราจัด roll bar หลังให้ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะครับ ช่วงล่างแน่นๆหนึบๆแกร่งๆเลยนะครับ ด้านท้ายได้กล้องหลังมาให้แล้ว พร้อมกันชนสีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้เราตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยโดย One Two Inspect นะครับ รถสวยมากๆ มาดูภายในนะครับ เบาะหนังนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control push start ให้ด้วยแล้วนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับสนุก smooth มากๆนะครับ ได้จอ Android ด้วยที่สำคัญนะฮะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ไมล์แท้ 60,000 นะครับ มี Wireless Charger ด้วยนะครับ สะดวกมากในการเดินทางนะฮะ ไม่ต้องกลัวแบตหมดนะครับ เครื่องยนต์ 2.2 นะฮะ เปิดห้องเครื่องมาก็โอ้โห ฝากระโปรงเอี่ยมๆเลย เครื่องเดิมนะครับ ไม่หลวมไม่เยิ้มนะฮะน็อตเม็ดอาร์คันหน้าสมบูรณ์สุดๆนะครับ คันนี้ตามแคมเปญที่บอกเลยนะครับ ฟรีดาวน์เลยฮะ เงินเดือน 20,000นะครับ ใครอยากได้คันนี้นะฮะ ทักเข้ามาได้เลยที่เสน่ห์รถบ้านสาขา 2 ถนนซ่อมสร้างชอบไหมชอบทักมาครับ